สวัสดีครับ ExitStrategy ครับกลับมาอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับตัว Apple Vision Pro นะฮะ คลิปที่แล้วถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูนะ ผมทำตัวใช้ Apple Vision Pro กับ MacBook Pro นะครับ เป็นสกรีนเสริมขึ้นมา เวลาเราออกไปข้างนอกอาจจะไม่มีจอใหญ่ๆอ่ะ มันก็ช่วยได้เยอะมากๆนะผมเป็นฟีเจอร์ที่ผมชอบมากๆเดี๋ยวผมจะลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับสำหรับวิดีโอนั้น แล้วก็แกะกล่องรีวิวอะไรเงี้ยผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้หมด แต่คลิปนี้เราจะมาสถานการณ์อีก use case หนึ่งเป็น use case ที่ว่าเราอยู่บนรถนะครับ สมมุติว่าเราอาจจะใช้ Tesla หรือว่าใช้ อี วี รุ่นอื่น หรืออะไรก็ตามแหละที่เราต้องอยู่บนรถ แล้วก็ต้องรออะไรสักอย่างนะแล้วเรามีแต่อาจจะมีแต่มือถือไม่มีแล็ปท็อปนะครับ เวลาถ้าสมมติเราเออแบบต้องรอสักชั่วโมงหนึ่งหรือต้องรอชาร์จครึ่งชั่วโมงเงี้ยเราอยากจะดูหนังนะฮะเราก็เนี่ยอย่างเป็น Tesla ก็จะมีจอตรงกลางนะครับแล้วก็ดู YouTube ดูอะไรได้นะครับ หรือว่าใช้มือถือ แต่เราก็ติดกับจอเล็กๆ ใช่ไหมฮะ มันจะดีไหมอ่ะถ้าเรามีตัว Apple Vision Pro เนี่ย แล้วเราสามารถเหมือนแบบแปลงย้ายตัวเองจากอยู่ในรถเล็กๆ ไปอยู่ในแบบไปดูหนังกลางแปลงเออ <laughs> หรือว่าดูโรงหนัง IMAX ได้ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพยายามสื่อแล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์การใช้นั้นใน use case นั้นนะครับ ให้เพื่อนๆดูมาเดี๋ยวผมจะใส่ตัว Apple Vision Pro เข้าไป แล้วก็จะเปิดฟีดนะครับ record ให้เพื่อนๆเห็นนะ ผมก็ใส่เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็สแกนหน้าเออสแกนลายตาผมลายนิ้วตาผมนะ เดี๋ยวผมสแกนลาย iris อะม่านตาเนาะผมจะอัดนะครับ โอเค ตอนนี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วนะครับ ผมก็จะมีวิดีโอ feed through เนาะอย่างที่ผมพูดไปในคลิปอื่นๆนะบอกว่าไอ้ feed through เนี่ยมันเป็นวิดีโอ feed through เป็น สาม มิตินะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยชัดอะมันไม่เหมือนโลกจริงๆนะใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ว่ายังรู้สึกว่ามันหลอกลวงนิดนึงนะ อันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องนั้นนะครับ แต่ว่าความเจ๋งของ Vision Pro ใน use case นี้เนี่ย คือเราใส่มาปุ๊บถ้าเราอยู่ในรถมีแต่จอเล็กๆนะ เราอยากจะดูหนังใช้ตัวอะไรดีอะ Apple ที วี แล้วกันอ่า Apple ที วี Plus นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอปดูทีวีของ Apple นะ เน็ตผมจะไม่ค่อยดีอะหวังว่ามันจะใช้ได้นะครับ ลองไปดู ที วี Plus ดูว่ามีเรื่องอะไรบ้างดีไหม สมมติว่าเราจะเอา อะไรดีอะเราจะดูเรื่อง เรื่องนี้แล้วกันไม่รู้ว่าอะไรนะแต่ว่าเราจะดูอ่ะแต่เนี้ยถ้าเห็นก็คือเรามีไอตัวสกรีนละอยู่อยู่ข้างหน้านะครับ เป็นเหมือนจอหนังนะ แล้วผมกดเข้าไปดูนะครับ ผมเราสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนเข้ามาใกล้ๆได้อ่ะเป็นจอถ้าดูเป็นจอใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวผมเลื่อนมาโทษนะผมผมเลื่อนมาอ่ะจอประมาณใกล้ๆกับใกล้ๆกับจอเทียบกับจอ Tesla ผมอะ นะเราก็ขยับได้นะครับ อันนี้ก็จอก็ประมาณจอกับ Tesla นะครับ ให้ให้ดูว่าให้ compare กันให้เทียบกันนะเนี่ยขนาดนะครับ ขนาด แต่ว่าเราสามารถใช้ไอ้จอเนี้ย แบบออกไปไกลๆได้ใช่ป่ะเราขยายมันให้เป็นโรงหนังแบบ แบบเป็นจอที่ใหญ่มาก อันนี้เสียดายมากเลยที่แบบว่าเราอาจจะไม่เห็น ตัว ภาพมันนะนะ อันนี้เราก็ยังเห็นรถกระบะนะครับ นี่คือตอนนี้รอบข้างเรายังเห็นอยู่ อ่ะเดี๋ยวผมให้ตรงนี้เขาให้เขาให้ดูไม่ copyright นะ ก็เป็นภาพ คือแบบมันเป็นจอที่ใหญ่มาก แล้วถ้าเราอยากจะดูเนี่ยเราแค่เหมือนแบบว่าหงายหงายนอนเงี้ย อ่า เพราะว่าน้ำหนักมันก็จะได้ไม่หนักมากนะครับ มันก็จะ rest อยู่ตรงนี้ไม่ปวดคอถ้านอนอย่างนี้นะ แล้วเราก็สามารถขยับมันมาได้อีกนะครับ ขยับขยับมันขึ้นนะ แล้วก็เนี่ยก็เป็นจอแบบ เหมือนจอ IMAX อะจอจอใหญ่มากนะครับ ผมลองดูเดี๋ยวมันจะให้ขยายอีกไหมนะ อ่า ไม่ได้ละนะครับ ก็ใหญ่ใหญ่แค่นี้แต่ว่า อันนี้อาจจะ อาจจะมองไม่เห็นนะฮะวิดีโอนี้แต่แบบคือมันเป็นจอที่ใหญ่มากๆ เป็นจอเหมือนแบบไปดูโรงหนังเลยแหละ หรือว่าแบบถ้าสมมติว่าเราไปอย่างเงี้ยเหมือนไปดูขับรถไปดูหนังกลางแปลงอ่ะแบบ drive in movie นะ แล้วแบบคือแบบเป็นจอใหญ่มากๆ ไม่มีทางเลยที่ถ้าไม่ใช่ตัว Vision Pro หรือว่า VR headset อื่นนะครับ ที่จะมาดูแบบได้จอใหญ่ๆอย่างนี้อยู่บนรถตอนเรารอชาร์จรถอ่ะ คือมันเจ๋งมากนะครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ คือเรายังใช้แอปอื่นได้อีก สมมุติว่าเราอยากจะ อะไรเดีย เราอยากจะเช็คอีเมลหรือว่าใช้ Excel อะไรอย่างเงี้ยครับเช็คเช็คอากาศแล้วกันอ่ะ อ่า allow oops ผิดนะครับ allow using app so อ๋อเราไม่ได้จ่ายเงินอะ แต่ไม่เป็นไร point ของผมก็คือ คือเรายังสามารถใช้แอปอื่นได้อีกระหว่างดูหนัง ระหว่างดูหนังเนี่ยเราก็ดูไปนะอ่ามันมัน black screen แต่ผมกลับไปตรงนี้ เราก็ดูหนังไป แล้วเราก็ใช้แอปอื่นทำงานหรือทำอะไรได้นะครับ แล้วถ้าจะพิมพ์อ่ะก็เป็น virtual keyboard ใช้พิมพ์ได้หรือใช้เป็นเสียง อันนี้ virtual keyboard เขายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ใช้เป็นเสียงได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสมมติตอนนี้เรามองดูหนังอยู่ แล้วเรารอบข้างเรายังเห็นใช่ไหม feed through แต่เราสามารถเดี๋ยวกันนะ ผมกลับไปก่อนเพราะว่ามันอยากให้เพื่อนๆเห็นไอ้ตัววิดีโออ่ะเราสามารถ immersive ตัวเอง ถ้าเราไม่ต้องการจะเห็นรอบข้างแล้ว นี่เรากลายเป็นแบบว่า อยู่กำลังดูหนังกลางแปลงอยู่บนเทือกเขาที่สวยงามนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้า เราอยู่อย่างเงี้ย เราไม่เห็นสิ่งรอบตัวแล้ว แต่เรายังเห็นมือเราใช่ไหมฮะมันอาจจะดูแบบ fake ๆนิดนึงนะ เห็นมือเรา แต่ว่าถ้าเราขยับใกล้ๆเนี่ย สมมติว่ารู้ว่าพวงมาลัยมันอยู่ตรงนี้ ถ้าขยับใกล้ๆพวงมาลัยเซนเซอร์มันจับแล้ว แล้วมันบอกแล้วเฮ้ยพวงมาลัยเนี่ยมันจะอยู่หัวจะไปชนนะ ถ้าเข้าไปใกล้อีกมันก็จะชัดขึ้นนะครับ ยิ่งใกล้มันก็ยิ่งชัด ออกมามันก็จะหายไป อันนี้เป็นอะไรที่ Apple ทำได้เจ๋งมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมขอปิด immersion ก่อน แล้วก็ปิดวิดีโอ Oops ปิดวิดีโอนะครับ อ่ะท่านี้แหละผมว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนะครับ use case นี้ ก็ มันถามว่า <laughs> คุ้มค่าไหม ก็ก็ช่วยได้นะ ว่างี้ดีกว่านะครับ กับราคาของมันอ๋อแล้วก็ถ้าถามว่าดูหนัง ถ้าสมมติว่านอนดูอ่ะเออเวลาสัก ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งนะครับสำหรับหนังดูได้ไหม ปวดคอปวดอะไรไหม ผมว่าถ้านอนเอนอ่ะไม่ปวด แต่ว่าถ้าแบบว่าแบบว่าเอาหน้าออกมาแล้วใส่แล้วมันกดลงไปเนี่ยมันต้องปวดคอแน่ครับ ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงต้องปวดแน่นะ แต่ว่าถ้านอนอ่ะมันช่วยได้ ส่วนสายตาถ้าไม่ขยับอะไรนะครับ แล้วดูหนังอย่างเดียว ผมว่าไม่มึนไม่ปวดหัวนะครับ ส่วนตัวแบตนะครับ ถ้าแบตเนี่ยอาจจะเรียกว่าเออมันดูหนังอาจจะได้ สอง ชั่วโมงนะสองชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าถ้าสมมติเรามีแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะใช้ไม่ได้ หนังไม่จบใช่ไหมสองถ้าสมมติว่าเหลือเหลือแบตแค่ชั่วโมงเดียวหนังไม่จบ เราสามารถดูแล้วก็เสียบ ยู เอส บี-C อะครับชาร์จชาร์จไปใช้ไปดูไปได้นะ ไม่ต้องมาต้องถอดแบตเปลี่ยนแบต เท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ use case นี้ใช้ตัว Vision Pro ดูหนังบนรถนะครับ เป็นอะไรที่ฟินมาก ๆ เหมือนกัน นะ ก็อยากถ่ายทอดประสบการณ์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับไลค์และ subscribe ถ้าไม่อยากจะพลาดวิดีโอต่างๆ ที่ผมจะทำมาเรื่อยๆ ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้ครับ แล้วก็ผมจะพยายามตอบนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ